Morning จ้า แม้เวลาที่ล่วงเลย กาลเวลาจะล่วงลับ แต่จะไม่ยอมให้ผิวเนี่ยจับความไม่สวยนะคะมันจะต้องสวยตลอดค่ะ อายุมากเท่าไหร่ก็จะไม่ยอมให้ผิวนะคะ มากตามไปตามไปกับอายุนะจ๊ะ ก็ด้วยสองตัวนี้เลยค่ะ ดี เท็น Plus กับ Sweet นะคะ Sweet อะไรเอ่ย ไม่ใช่สิ Snowy Powder <laughs> จำสับสนนะคะ คือถ้าเป็นแบบเรื่องผิวนะ ต้องยกให้เลย คือ คือด้วยเนี่ยหน้าที่เคยแพ้นะคะ แพ้แมสอย่างหนักมากนะคะ แต่เราบำรุงด้วยสองตัวเนี้ยค่ะ มันเลยทำให้ผิวเนี่ย คือแบบไม่แพ้ต่อ ต่อสิ่งที่เราแพ้นะ มันสามารถเอาชนะได้นะ นี่เลยค่ะ จัดนะ วันละ หนึ่งถึงสอง ซองนะคะ อืม ประทับใจมากค่ะ คือหลายคนก็จะบอกว่าผิวเจ๊เจี๊ยบอ่ะ ทำไมดีจังเลยนะ ผิวว่าอ่อนกว่าวัยอีกนะคะ จัดเลยนะคะ ตัวช่วยดีๆนะคะ Snowy Powder กับ ดี เท็น Plus ค่ะ